ในพื้นดินลึกในบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ มีอายุนับหลายร้อยล้านปี มีพลังงานหนึ่งกำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน พลังงานแห่งสามกษัตริย์ที่หลอมรวม ปวกเงิน ปวกทอง และปวกเขียวไว้ในก้อนเดียวกันอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ และในวันนี้นะคะ พลังงานนั้นได้กลับขึ้นมาสู่มือของผู้คู่ควรค่ะ และนี่ก็คือแก้วปวกสามกษัตริย์ ซึ่งประกอบไปด้วยปวกเงิน ปวกทอง และปวกเขียวค่ะ และยังสาชาร่วมกับเหลือบรุ้งรัศมีในอีกด้วยนะคะ เม็ดนี้มีขนาดวัดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่คูณหนึ่งจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ ขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ แต่พลังงานภายในกลับใหญ่เกินคาดเลยค่ะ ภายในเม็ดแก้วนะคะ เมื่อมองลอดเข้าไปเราจะเห็นโครงสร้างธรรมชาติที่ไม่มีวันซ้ำกันเลยค่ะ เหมือนภาพภูเขาธรรมชาติเล็กๆที่ซ่อนประกายรุ้งอยู่ภายในนะคะ แก้วเม็ดนี้มีประกายรุ้งที่เป็นลักษณะของเหลือบรุ้งรัศมีในด้วยค่ะ มีความเชื่อมาแต่โบราณนะคะว่าปวกเงินให้โชคลาภทางการเงินทรัพย์สินเงินทองเพิ่มพูน ปวกทองช่วยเสริมอำนาจวาสนาบารมีเสริมความสำเร็จและชื่อเสียงค่ะ ปวกเขียวช่วยหนุนโชคหนุนสุขภาพและความก้าวหน้า เมื่อทั้งสามนะคะรวมอยู่ในเม็ดเดียวกันจึงถูกเรียกว่าหินแห่งความสมบูรณ์แบบของชีวิต เหมือนพกผู้ช่วยสามคนอยู่ในกระเป๋าเลยค่ะ คนหนึ่งช่วยเรียกเงินเรียกทอง คนหนึ่งช่วยเปิดประตูโอกาส อีกคนคอยปกป้องและรักษาเสถียรภาพชีวิตให้มั่นคงค่ะ ทุกเม็ดคือของขวัญจากธรรมชาตินะคะ และแก้วเม็ดนี้ก็ยังมีเหลือบรุ้งรัศมีในร่วมด้วย ก็จะทำให้ได้อิทธิคุณของแก้วประกายรุ้ง ช่วยส่งเสริมให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีชีวิตที่มีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่ตลอดค่ะ ทุกเม็ดคือของขวัญจากธรรมชาตินะคะ และเม็ดนี้อาจจะเป็นของขวัญที่ธรรมชาติตั้งใจส่งให้คุณก็ได้ค่ะ หากคุณรู้สึกว่าถูกดึงดูดเหมือนเม็ดนี้กำลังพูดกับคุณอยู่นะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยนะคะ เพราะเครื่องรางธรรมชาติแบบนี้จะไปอยู่กับคนที่แก้วท่านเลือกเท่านั้นค่ะ